ไง มีสิ่งประดิษฐ์เก่าๆที่ถูกทิ้งและถูกลืมเลือนอยู่ใต้เตียงของฉัน บางที เธอน่าจะช่วยฉันในการตามหามันได้นะ ฉันต้องกำจัดเจ้าปีศาจนั่น แค่ตามมาหามันให้เจอ แล้วก็เอาไปให้กับแม่ของฉันดู ฉันหวังว่าแม่น่าจะรู้นะ ว่าต้องทำอะไรต่อไปน่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะ เธอใจดีมากๆเลย เอาละครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Dumb Treasure ว่ากันว่า มีสมบัติลับที่ถูกซ่อนอยู่ใต้เตียงของเด็กคนหนึ่ง และเราจะได้ทำหน้าที่ในการบังคับหุ่นยนต์เพื่อไปตามหามันนะครับ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนวน่ารักน่ารักใสๆสั้นๆ เอาล่ะ มาเริ่มสำรวจใต้เตียงกัน ก็ เป็นอาณาจักรที่อยู่ใต้เตียงของเด็กคนหนึ่งนะครับ มีสิ่งของอยู่มากมาย เติบ อุโมงค์มืดที่ไม่มีอะไรอยู่ โห บรรยากาศเกมมันเงียบสุดๆเลยนะ จนไม่แน่ใจว่าผมเปิดเสียงอยู่หรือเปล่า หันหลังกลับไป <laughs> แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะ เอาละไปทางขวาบ้าง มีกระดาษอยู่ เอา ทางตันแฮะ ไปไหนดี ขวา ขวา โอ้ทางแยกโคตรเยอะ เอา ทางซ้าย โอ้โอ ได้รับไอเทมมา ปากกาเหรอ ปากกา marker นี่ผมเปิดเสียงอยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่ไม่ได้เปิดเสียงเกมนี่หน้าแตก ใช้ปากกา marker ได้ โอ้โอ ขึ้นซ้ายขวาขึ้นซ้ายซ้าย เหมือนเป็นการบอกทิศทางนะ เราอาจจะต้องไปตามนั้น ขึ้น ซ้าย ขวา ขวา อะไรเนี่ย คุณหมีกำลังเศร้า โอ้ คุณหมีกำลังเจ็บปวดทรมาน เฮ้ยผมลืมแล้วไปถึงไหนเนี่ยเราต้องขึ้นซ้ายซ้ายใช่ไหม ขึ้น ไปไม่ได้นี่ ไอ้โน้ตมันหลอกหรือเปล่า ซ้าย โอ้โอ ยา เก็บยามา แล้วไงต่อ ฮ่า เอายาแก้ปวดมาให้คุณหมีนะ กินยานะครับ โอ้ โอ้โห ขอโทษครับ เอาวะ มันเริ่มมีเสียงเกมแล้ว บรรยากาศมันน่ากลัวใช้ได้เลยนะ อะไรน่ะ แผ่นเสียง แผ่นซีดี เล่นสิ Error เอา อะไรอ่ะ มีสัญญาณกระพริบด้วยเหมือนมีบางอย่างกำลังมา เฮ้ แผ่นซีดีพัง ทำไงอะ เอา กลับสิ รออะไร เดี๋ยวเราลองไปสำรวจ อีกทางที่ไปได้ดีไหม มันต้องไปทางไหนนะ ไม่ใช่อันนี้ ตรงไปป่ะ โอ้โอ แม่ นี่ แม่นายเหรอ เอาเราเลี้ยวตรงนี้ได้ด้วยเหรอ Self repair อุปกรณ์ซ่อมแซมตัวเอง กำลังกู้คืนปึ๊บ น่าจะเอาไปซ่อมเครื่อง ซีดีได้นะ ขึ้น ว้าย ขอโทษครับคุณแม่ ผิดทาง <laughs> ผิดทุกซอยแหละ ซีดีอันนี้ เอาละ ซ่อม ดูรูปที่อยู่ข้างในเหรอ หา แม่น้ำ บึง มรณะ แค่นี้ หมายความว่าไง คือบางทีเกมมันก็อาร์ตไปนะ ผมได้ยินเสียงบางอย่าง โอ้โห คือเขาทำบรรยากาศน่ากลัวมากอะ อะไรล่ะน่ะ ท่อ ท่อเหรอ สำรวจ กองขยะ หา ได้หนูมา หนูตายแล้วด้วย เราเอาหนูไปใส่ในรูมืด ที่เราเจอก่อนหน้านี้ได้ไหมนะ อาจจะเจออะไร นี่ ในนี้ ในนี้ ใส่หนูตายเข้าไป โอ้โอ อะไรนั่นน่ะ อ้าว ประตูเปิดแล้ว โอ้โห เลี้ยวขวาก่อนเลย เข้า ขวา ไม่มีอะไร ตรงไป มันเหมือนเป็นที่ทิ้งขยะเลยนะ นี่มันไม่ใช่ใต้เตียงแล้ว นี่มัน ขอดูกระดาษหน่อยนะครับ อะไรอะ เศษเหล็ก เศษโลหะนะ ขึ้นสนิมด้วย ขอบคุณครับ คุณไม่มีขาที่3ใช่ไหม อุ้ย ทำไมมากลับมาเจออันเดิมอะ ผมหลงทาง โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เราเลี้ยวซ้ายบ้าง เข้าไป ที่นี่คืออะไรกันแน่ ช่วยด้วย โลงศพเหรอ ขาใครวะ ใช้ไอเทมแผ่นเหล็กคมๆที่เราได้มานะ แผ่นโลหะ ตัดอะไรออกมาเนี่ย อุ้ย ตุ๊กตาไร้หน้า หัว ได้เส้นผมมา ไปแล้วนะครับ มันจะไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหม คือผมไม่รู้เลยว่าเกมมันจะ jump scare ผมไหม หรือว่าอะไรยังไงเลยอะคือไม่รู้เลยจริงๆ เราต้องไปหาคุณแม่หรือเปล่านะ ไม่ใช่แฮะ คุณแม่ไม่ได้อยากได้เส้นผม น้องก็ไม่มีอะไรที่ต้องการ ตรงนี้ หรือว่าเส้นผมต้องไปดูไปเอาไปใส่ในท่อ เอาก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แบบนี้นะ ผมมือสั่นแล้วนะ อะไรเนี่ย มันอย่างกับแบบลังฆาตกร หน้ากากฆาตกร อุ๊ย erotic สุดๆ โอ้ erotic จริงด้วย มันสื่อถึงแบบฆาตกรฆ่าข่มขืนหรือเปล่า หรือผมคิดมากไป ก็ไม่รู้นะ เอาล่ะ ใช้เส้นผมกับท่อ มีดว่ะ หา ผมสัมผัสได้ หรือว่าให้เรามาหาหลักฐานของฆาตกร โอ้โห มันเริ่มน่าสนใจแล้ว มันเริ่มน่าสนใจแล้วจริงๆ เราได้มีดมาแล้ว เอามีดไปให้คุณแม่ป่ะ ต้นเกมเขาบอกว่าให้เราเอาของไปให้คุณแม่ หวังว่าคุณแม่จะรู้ว่าต้องทำอะไรกับมัน คุณแม่ไม่ได้จะแทงผมใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมหลงทางขออนุญาตก่อน ทางไหนวะ ตรงปะ คุณแม่ครับ ผมเจอหลักฐานของคนร้ายแล้ว เรียกคุณแม่ แม่ครับ ผมเจอมีด โอ้โออะไรอ่ะ Blind Idiot คือตุ๊กตาโง่ๆที่ตาบอด ไม่สนใจเหรอ ไม่ต้องใส่ใจ เอ แล้วไงต่อ ผมไม่รู้แล้วว่าเราต้องทำอะไร อีก ต่อจากนี้ คือต้นเกมเขาบอกว่าหวังว่าคุณแม่จะรู้ว่าต้องทำอะไร ก็คุณแม่น่าจะรู้นะ แต่เราไม่รู้ <laughs> รอคุณแม่เฉลย หวังว่าคุณแม่จะไม่ทำอะไรผม เฮ้ย ทางใหม่วะ เอาวะ อะไรน่ะ กระเป๋า สมบัติที่ไร้ค่า แล้วไง เอ๋ ขอบคุณที่พยายาม ฮะ แค่นี้ คุณกล้าหาญมากๆ แต่คุณช่วยอธิบายก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น โชคร้ายที่มันไม่ได้ผล ถ้าหากคุณต้องการ คุณสามารถลองเล่นเกมอื่นๆในซีรีส์นี้ได้ พวกมันถูกเรียกว่าความมืดมิดใต้เตียงของผม แล้วก็เกมของแอนนา หวังว่าจะได้เจอกับคุณในเร็วๆนี้ มันมีโหมดความมืดมิดใต้เตียงกับเกม for Anna อยู่คือ อันนี้คือต้องเล่นต่อเหรอ อ้าว กดแล้วเข้าเว็บว่ะ มันน่าจะเป็นภาคต่อกันนะ ส่วนอันนี้เป็นภาคเกม for Anna <laughs> สยองเหมือนกันเลย คือเกมมันไม่มีจัมป์สแกร์หรือว่าอะไรเลยอะแต่ว่ามันสยองด้วยบรรยากาศของมัน <laughs> ก็ไม่เร็วนะระหว่างเล่น แต่ว่า <laughs> ก็แอบผิดหวังเหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรโผล่มา มันแค่ให้ความรู้สึกเหมือนเราไปเดินอยู่ในตึกร้างบ้านร้างท่ามกลางความมืด คือถึงเราจะไม่เจออะไรเลย แต่ว่ามันก็ดูน่ากลัวอะไรแบบนั้นอะ ส่วนเนื้อเรื่องของเกมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเชื่อมกับเกมอื่นด้วยหรือเปล่าที่เขาแนะนำมา เราอาจจะต้องเล่นเกมอื่นเพื่อไขปริศนาหรือว่ามันไม่เกี่ยวกัน แต่เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเข้าไปในรังของฆาตกรแหละ เพื่อหาหลักฐานของฆาตกรฆ่าข่มขืน มันมีมีดอยู่ ซึ่งเหมือนว่าจะฆ่าผู้หญิงไปหลายคนเลยนะ ระหว่างทางเราจะเห็นตุ๊กตามากมาย น่าจะเป็นตัวแทนของศพอะ ไม่แน่ใจว่าเกมจะสื่อว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นคนร้ายเองหรือเปล่า คนร้ายอาจจะรู้สึกผิดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ก็เลยเอาหลักฐานแล้วก็ไปบอกคุณแม่ว่าตัวเองเป็นฆาตกร แต่ว่า สุดท้ายคุณแม่ก็ไม่ทำอะไร มันมีคำพูดที่บอกว่า คนโง่ตาบอดอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนคุณแม่ไม่สนใจ เหมือนจะสื่อว่าถึงคุณแม่จะรู้ว่าเราเป็นคนร้าย ก็ไม่ได้ทำอะไรกับเราอยู่ดี เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Dumb Treasure ถ้าหากสนใจอยากให้ผมเล่นเกมอื่นเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เกมอื่นของคนสร้างคนนี้นะ ถ้าหากมีคนสนใจเยอะก็ <laughs> ไว้จะลองเอามาเล่นให้ดู คือผมไม่แน่ใจว่าจะชอบดูเกมแนวนี้กันหรือเปล่าไง จริงๆมันก็ไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหม เอาล่ะ แล้ววันนี้ผม Aito ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดผลงานเกมสยองขวัญ หมายถึงเกมน่ารักน่ารักที่ผมจะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายครับ